ค่ะเพื่อนเพื่อน FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2567 เรามาอัปเดตรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วง 18 นาฬิกา 10 นาทีถึงเวลา 19 นาฬิกานะคะทุกคน อัปเดตบรรยากาศรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์นะคะวันนี้ก็นครชัยแอร์เพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะคะ เราเก็บบรรยากาศในบขส.ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในชุดวันนี้นะคะ ขณะนี้ 18 นาฬิกา 10 นาทีนะคะทุกคนก็ยังอยู่บขส.อัปเดตรถเข้าออกนะคะในบขส.สุรินทร์ ช่วงนี้ โน่นนครชัยแอร์ออกไปแล้วนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งรถตู้นะคะ จอดรอผู้โดยสารขณะนี้ฝนยังลงเม็ด ปล่อยๆนะคะเราบอกจะไปตลาด วีรวัฒน์โยธินเราเลยไปไม่ได้เลยฝนตกนะคะทุกคน เราก็เลย เบียนหัวรถนะคะมาฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็ จุดพักผู้โดยสารด้านทิศเหนือ จุดรับจำหน่ายตั๋วรถนครชัยแอร์อยู่ฝั่งนี้นะคะ มีฝั่งนี้ ก็ไป ฝั่งนู้นนะคะ วันนี้ฝนตก ฝนลงเม็ด ปล่อยๆนะคะฝนลงเม็ดปล่อยๆในบขส.นะคะ อันนี้ก็รถ 999 สุรินทร์กรุงเทพสุรินทร์นะคะออกเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ก็จอดรอผู้โดยสารอยู่นะคะทุกคน กาศบขส.สุรินทร์นะคะในวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ในวันหวยออกนะคะวันนี้ นะหลายคนก็โชคดีนะคะหลายคนก็โชค ร้ายเลยนะ โยนลงไปเหมือนโยนหินลงน้ำเลยนะทุกคน เนี่ย บอ เราบอ อ่ะตอนนี้สุรินทร์จอมพระมีวิ่งทุกวันนะ หนูถ่ายลุงได้ไหม พี่สวัสดีค่ะอ้าวทำไมมีรถสุรินทร์จอมพระคะ มีวิ่ง มาวิ่งกี่วันแล้วคะนี่
คือผมเพิ่งวิ่งเมื่อวานกับวันนี้2 วันแล้วครับ
2 วันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะวิ่งเรื่อยๆใช่ไหม
คือต่อไปนี้จะมีวิ่งทุกวันเลย
จะมีวิ่งทุกวันไปสุรินทร์จอมพระ
ครับ ครับ
กี่โมงคะ
สุรินทร์นี่ผมจะออกเที่ยวแรกคือตี
เช้า
5:30
ตี 5:30
แล้ว
เที่ยวสองแล้วค่ะ
ที่จอมพระ ออกจากจอมพระคือ6:30
6:30ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ออกจากจอมพระ 6:30
โมงเช้าใช่
มาสุรินทร์แล้วก็เที่ยวเช้าสุรินทร์ออกกี่โมง
เช้าสุรินทร์เนี่ยผมจะออก11 โมง
11 โมง
ใช่
แล้ววันหนึ่งวิ่งกี่เที่ยวคะ
วันหนึ่งนี่ ไปกลับก็3 เที่ยวรวมกับ
3 เที่ยวรวมกันโอ้โหนะคะนี่เพื่อนๆเราแต่ก่อนเราเคยนั่งสองแถวไปลงอำเภอจอมพระนะคะรอบเย็นเราเคยนั่งแต่ก่อนเคยวิ่งนะแต่ก่อนวิ่งแต่ว่ามันหยุดไป
แต่ก่อนมีรถตู้ด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่มีรถตู้นะพี่จริงๆแล้วทำไมหายไปแล้วก็เพิ่งมาวิ่งใหม่
โดนเศรษฐกิจ
อ่ะ โอ้พิเศษสิทธิ์โควิด -19 โอ้ดีใจดีใจคนจอมพระ
โควิด -19 เลย ก็เลยเพิ่งมาเริ่มมา หายไปตั้ง3 ปีแล้วบ้างครับ
ใช่ใช่เผื่อยังไงหนูได้กลับบ้านก็จะได้นั่งไปไงเพราะว่าแต่ก่อนหนูเคยนั่งรถตู้ไปลงจอมพระ นางอยู่จอมพระไหนพอลุงนางอยู่จอมพระไหน แต่ว่ามาอยู่เมืองนะคะมีวิ่งแล้วนะคะเบอร์สุรินทร์จอมพระ
ครับ
4273นะคะ
นั่งเส้นทาง
วิ่งกี่คันคะวิ่งกี่คัน
วิ่งเส้นทางตอนนี้มีอยู่คันเดียวครับตอนนี้มาเริ่มใหม่คันเดียว
วิ่งคันเดียวมาเริ่มใหม่นะคะอ๋อค่ะมาเริ่มแล้วจะมีมาเพิ่มอีกไหมคะหรือยังไง
ก็ต้องดูก่อนนะครับสักพักหนึ่งก่อนครับ
ดูก่อน พักหนึ่งก่อน
เพราะว่ามันถ้าจะเพิ่มมาผมตอนนี้ผมคิดว่าต้องเพิ่มรถตู้แล้วแหละ
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่ารถดินมันเขาไม่ค่อยใช้บริการ
อ๋อค่ะเอาไปก่อนพี่เอาไปก่อนเอาไปก่อนเดี๋ยวก็นี่แหละ
แต่ที่นั่งรถ แอร์ อันนี้ทำไปก่อนครับ
ค่ะโอเคค่ะเอาต่อไปนะคะ FC ถ้าใครจะไปลงจอมพระก็มีเนาะพี่เขาก็บอกวิ่ง3 เที่ยวเนาะ ค่ะมีโอ้มีรถบัสเข้ามาโอเคนะคะ FC เราก็ รถเนี่ย กรุงเทพสุรินทร์ศรีสะเกษเพิ่งเข้ามานะคะทุกคนนะคะเพิ่งเข้ามาแล้วก็มาสอบถามรถ สุรินทร์จอมพระเพิ่งมาวิ่งนะคะ มีรถไปแล้วนะคะทุกคนไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรถแล้วนะคะ ไปจอมพระนะคะก็ไปลงจอมพระได้นะคะก็เสริมกับรถตู้สุรินทร์ท่าตูมรัตนบุรีเพิ่งจะเข้ามา ก็ถ้าเรา เพิ่งวิ่งได้2 วันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะพี่เนาะ
วิ่งทุกวันเลยแต่ทุกอย่างทุกครั้งนะครับ
พอต่อไปวิ่งทุกวัน นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆเราก็มาแนะนำสายรถนะคะสุรินทร์จอมพระ นะคะ ไปถึงรอบเย็นอันนี้ออกกี่โมงคะคันนี้ออกกี่โมงพี่
อันนี้แหละครับ
ครับผม
ถ้าจะออกไปก็6:30
6:30อ๋อค่ะค่ะคันนี้ออกโมงครึ่งเป็นเที่ยวสุดท้ายเนาะ
ใช่
ค่ะโอเคนะคะ ไป ค่ะเพื่อน FC เราก็มาแนะนำสายรถนะคะสุรินทร์จอมพระนะคะก็แต่ก่อนก็มีรถตู้ไปนะคะ แต่วันนี้มีแล้วนะคะมีสองแถวนะคะมาวิ่งนะคะ เสริมไปลงที่จอมพระนะคะ วิ่งวันละ3เที่ยวนะคะทุกคนรอบสุดท้าย 6:30ค่ะ ก็มีไปลงจอมพระแล้วนะคะหลายคนเลยนะคะ นี่ไปลงจอมพระ โอเคนะคะ สรุปแล้วอำเภอจอมพระก็มีรถรอบ 6:30นะคะทุกคนแต่ก่อนก็มีกลับมาวิ่งเหมือนเดิมแล้วนะคะ18:30รถ99ก็จะออกแล้วนะคะทุกคน อันนี้รถ99กรุงเทพสุรินทร์นะคะรถในบขส.ออกเวลา 18:30 น.นะคะจากบขส.สุรินทร์นะคะค่าโดยสาร367 บาทใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ใช้ได้นะคะทุกคน ก็จะเป็นรถตู้มาส่งผู้โดยสารนะคะทุกคน รัตนธาตุตูมจอมพระสุรินทร์มาส่งผู้โดยสาร เพื่อนๆ FC ตอนนี้ก็รถ99กำลังจะออกจากบขส.สุรินทร์นะคะ ช่วง 18:30 น.ทุกวันนะคะ ก็ เที่ยวแรก รอบเย็นนะคะ 18:30 น.นะคะ เราเก็บบรรยากาศ รถเข้าออกอัปเดตช่วงเดินรถในบขส.ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้วันที่1 พฤษภา1 มิถุนายน 2567 นะคะและก็จะเป็นรถ ระยองพัทยาอุบลราชธานีนะคะออกจากบขส.สุรินทร์นะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ คน ไปแล้วนะคะ วันนี้ช่องตะวันนันสาก็มาเก็บบรรยากาศในบขส.
อัปเดตรถเข้าออกบขส.สุรินทร์ช่วงวันที่ 1 มิถุนายน 2567 เราก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะ ได้รับความรู้และสาระน่ารู้จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนัสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ